สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมโฟนตุงชี้เป้านะครับ เอาละครับ แต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ สาม ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้ครับ จะมีเกมไหนกันบ้าง ไปดูเลยครับ คู่แรกครับในเวลาตีสามตรงวันนี้ให้เชียร์ทีมอย่างบิลเบาไปได้เลยครับ ทีมอันดับที่ เจ็ด ของตารางครับ วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโอซาซูน่าทีมอันดับที่ เก้า นะครับสำหรับบิลเบาวันนี้ครับความน่าสนใจของพวกเขาก็คือถ้าสามารถเก็บ สาม แต้มได้บิลเบาจะกระโดดจากอันดับที่ เจ็ด ของตารางขึ้นไปอยู่อันดับที่ สี่ เลยครับขึ้นไปอยู่ในตำขึ้นไปอยู่ในกลุ่มของ top four เลยทีเดียวครับนั่นคือแรงจูงใจสำคัญของบิลเบาในค่ำคืนวันนี้ครับบิลเบาครับผลงานช่วงหลังอาจจะไม่ดีก็จริงครับเล่นในเกมลีกมา ห้า นัดหลังสุดชนะไป สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง แต่อย่างไรก็ตามสถิติในการเล่นที่ซานมาเมสของพวกเขายังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับ ห้า เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งไปถึง สี่ นัดด้วยกันนะครับวันนี้นะครับตัวหลักๆอย่างคู่พี่น้องวิลเลียม ราอูกาเซียนะครับฮอยอันซานเซต อีนิโกมาติเนสก็สามารถลงเล่นกันได้วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโอซาซูน่าซึ่งถือว่าช่วงหลังก็ไม่ได้แข็งมากนะครับเพราะพวกเขาแพ้มา สอง เกมติดต่อกันสถิติในการออกไปเยือนในเกมลีกก็ไม่ดีครับ ห้า เกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเกมนี้ครับดูจากแรงจูงใจของบิลเบาดูจากการเล่นในบ้านแบบนี้ก็เชื่อพวกเขาจะสามารถเก็บ สาม แต้มได้แหละครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับบอลอิสราเอลนะครับขอหยิบยกเกมระหว่างอาเปลเบียเชวาเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอาเปลเทลวีฟทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางครับสำหรับทีมอย่างอาเปลเบียเชวานะครับวันนี้พวกเขาเองก็ต้องการ สาม แต้มนะครับในการเกาะกลุ่ม top three เอาไว้เรื่อยๆนะครับถ้าไม่สามารถชนะได้โอ้โหถือว่าโดนนำห่างไกลเหมือนกันนะครับจำเป็นต้องเก็บ สาม แต้มผลงานโดยรวมของพวกเขานี่ก็ถือว่าดีด้วยครับช่วงหลัง แปด เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมลีกชนะคู่แข่งไป เจ็ด สามนัดหลังสุดในการเล่นในบ้านเกมลีกก็ชนะรวดมาสถิติค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างอาเปลเทลวีฟผลงานช่วงหลังนี้อย่างแย่ครับสี่เกมหลังสุดลงเล่นในการเล่นเกมลีกครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยแล้วสถิติในการออกไปเยือนหกเกมหลังสุดในลีกก็ไม่ชนะใครเหมือนกันครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอาเปลเบียเชวาวันนี้ถือว่าน่าเชียร์กว่าเยอะเลยครับดังนั้นคู่นี้ก็เชื่ออาเปลเบียเชวาเล่นในบ้านพวกเขาจะสามารถเก็บสามแต้มได้และจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาทุ่มครึ่งนะครับฟุตบอลอาเซียนคัพนะครับรอบรองชนะเลิศเกมที่สองระหว่างทีมชาติเวียดนามเจออินโดนีเซียครับคู่นี้เจอมาเกมแรกที่อินโดนีเซียครับปรากฏว่าเป็นเกมที่สูสีกันมากแล้วก็จบลงด้วยผล ศูนย์ศูนย์ นะครับวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของเวียดนามซึ่งเวียดนามก็รู้ดีนะครับว่าถ้าเกิดพวกเขาโดนทางทีมอย่างอินโดนีเซียยิงพวกเขาต้องยิงสองลูกทันทีนะครับเพราะรายการนี้มีกฎ away goal อยู่และวันนี้ครับเวียดนามนี่กลับมาเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับผมก็เชื่อว่าแฟนๆนี่น่าจะเข้าไปเต็มความจุของสนามและน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับที่ทำให้ทีมชาติเวียดนามจะทำผลงานได้ดีและชนะทีมชาติอินโดนีเซียในค่ำคืนวันนี้นะครับ ผลงานช่วงหลังนะครับในการลงเล่นทุกชุดของทีมชาติเวียดนามก็ถือว่าดีด้วยนะครับตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในทิศทางบวกแล้วก็ผลงานดีก็เชื่อว่าเกมนี้ครับกลับมาเล่นในบ้านของเวียดนามพวกเขาน่าจะมีดีพอที่จะสามารถชนะทีมอย่างอินโดนีเซียได้ภายใน เก้าสิบ นาทีครับคู่นี้เชียร์ทีมชาติเวียดนามไปได้เลยครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับคู่แรกตีสามตรงเชียร์บิลเบาคู่ที่สองตีหนึ่งครึ่งเชียร์อาเบลเบียเชวาและปิดท้ายที่เวียดนามในเวลาทุ่มครึ่งนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ